สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ขออนุญาตไลฟ์สด SOS ครับ ก็เมื่อกี้มี สามีชาวสวิตเซอร์แลนด์ครับภรรยาจะตายไปนะครับ แล้วก็เป็นภรรยาคนไทยที่มาทำพินัยกรรมกับเราไว้นะครับ ทั้งสองท่านนะครับ <coughs> วันนี้นะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่าในกรณีที่อันนี้ FC ต้องเข้าใจก่อนว่า คนที่ขายบ้านจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาเนี่ยเขามาขายบ้านทุกสิ่งอย่างที่นั่นแล้ว แล้วอายุมากแล้ว 70 กว่าแล้วนะครับเขามาอยู่นี่ก็ประมาณเกือบจะ 6-7 ปี เมื่อจะ เกษียณตัวเองที่ต่างประเทศ 65 ครับ <coughs> พอมาเรียบร้อยปุ๊บก็ขายบ้านขายที่ดินทุกอย่างทรัพย์สินทองที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ให้แล้วก็กลายเป็นเงินออกมาก็มาซื้อที่ดิน ซื้อบ้านซื้ออะไรให้ภรรยาอยู่กิน แล้วก็อะไรนะครับ เมียมีลูกติดคนไทยนะครับมีลูกติดคนไทยนะครับ แล้วก็แน่นอนบางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจ เราเป็นคนกลางที่จะอธิบายให้เข้าใจว่า ส่วนไหนคนไทยได้เงิน ส่วนไหนลูกได้เงินฝรั่งได้เงิน เพราะฉะนั้นเราขอเป็นคนกลางนะครับ แล้วก็ คุณพี่นะครับ แล้วก็สามีได้ไปทำพินัยกรรมกับเรา ต้องบอกไว้ก่อนว่าการทำพินัยกรรมกับเรานั้นนะครับ ผม เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า <coughs> เขาขายที่ดินขายบ้านอะไรทุกอย่างที่ต่างประเทศ แล้วมาอยู่กินกับคุณนะครับ อยู่กินที่นั่นประมาณ10 กว่าปีแล้วอ่ะฉันพอแล้วอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กลับมาเมืองไทยแบบถาวรเพราะเกษียณตัวเองไม่อยากอยู่ที่นั่นนะครับ ราคามันแพงทุกอย่างก็เลยกลับ เมืองไทยแบบถาวรมาพอมาหาผมนะครับ ก็เขาก็ได้ทำพินัยกรรมเมื่อปีที่แล้วนะครับ กับทางเราบริษัทเราคุณชัยไทยปราทุงที่ประเทศไทยด้วยกันนะครับ ผมแล้วก็จากนั้นเราก็ทำพินัยกรรมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ว่าฝรั่งเนี่ยสามีมีสิทธิ์ที่อยู่ประเทศนี้ต่อได้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะอะไร มีสิทธิ์ที่อยู่บ้านหลังนี้ต่อได้ เพราะมีสัญญาสามีภรรยา แล้วก็มีพินัยกรรมว่า สามีเข้าได้จ่ายอะไรทุกสิ่งอย่างให้ แต่ปัญหาก็คือว่า วันนี้ลูกสาวของภรรยาคือเป็นคนไทยที่เสียชีวิตนะครับ ได้มาเอา ทีวีตู้เย็น <coughs> ข้าวของเงินทองอะไรต่างโดยที่ฝรั่งเขาอยู่ข้างในเขาซื้อข้างในแล้ว ถามว่าผิดกฎหมายไหมผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็เราไม่เข้าข้างใครออกใครนะ ก็คือว่า มีพินัยกรรมออกมาเรียบร้อยว่าเขาสามารถอยู่ต่อที่นั่นได้ แล้วก็ทรัพย์สินเงินทองก็คือของฝรั่งต่อไป ถ้าเขาตายเนี่ยเป็นของลูกนะครับ อันนี้บอกให้สอบให้ทราบก่อนว่าเป็นของลูกนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า เขาตายไปแล้วอ่ะนี่ของแม่ฉันนะเอาไปรถของแม่ฉันก็คือรถของชื่อของฝรั่งก็เอาไปมอไซค์ของแม่ฉันนะก็เอาไปคือลูกสาวอ่ะปิดหูปิดตาปิดอะไรต่างๆ แล้วไม่สนใจว่าอะไรก็มาเอาข้าวของเงินทองจากกับพ่อเลี้ยงของเขาเลย อันนี้ถามว่าผิดกฎหมายไหมผิดกฎหมายครับ ทางเราทีมงานไทยแลนด์ไทยปราตุงนะคุณชัยไทยปราตุงก็ช่วยเหลือ คนที่ถูกต้องนะจะไม่เข้าใครออกใครนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายทุกสิ่งอย่างให้แต่ลูกของเขาไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ฟังแฟนฟังญาติพี่น้องว่า ไปเอามาเลยรถน่ะไปเอามาเลยทุกอย่างไปเอาเลยตู้เย็นเอามาเลย มันไม่ใช่ของมันลูกสาวซื้อเอง อ่ะอันนี้ผมอยากให้ทราบไว้ก่อนว่าการที่คุณอย่างนี้นะครับผิดกฎหมายนะครับเราก็ส่งทนายความไปช่วยเหลือตอนนี้แล้วนะครับต้องคืนนะคุณต้องคืนให้เขาเพราะว่ามีพินัยกรรมแล้วแม่ของเขาได้เขียนพินัยกรรมผมยังไม่เปิดพินัยกรรมเลยเนี่ยลูกสาวไปแล้วไปแย่งทรัพย์สินเงินทองแล้วเนี่ยอันนี้ผิดกฎหมายนะเพราะว่า พินัยกรรมที่เขียนว่าเขามีสิทธิ์อยู่ต่อที่นั่นได้นะอยู่บ้านหลังนั้นนะครับถ้าเขาตายอ่ะค่อยมาเอานะครับแต่นี่ตายไปเผาไปยังไม่นานเท่าไหร่ก็มาแย่งสมบัติจากเขาแล้วแล้วเขาเป็นคนส่งเรียนให้คนเรียนหนังสือด้วยนะจบปริญญาตรีที่ประเทศไทยด้วยนะจำไว้ด้วยนะว่าฝรั่งคนนี้นะเขาเป็นคนดีนะครับผมจะช่วยคนที่ดีนะเขาส่งเสียให้คุณจบปริญญาตรีประเทศไทยจบมีเงินเป็นการทานงานทำซื้อรถให้ด้วยอะไรต่างๆช่วยคนจนทุกอย่างนี้แต่กลับกลายว่าแม่คุณตายแล้วคุณมาเอาอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะครับเราไม่เข้าใครออกใครเราช่วยเหลือคนไทยด้วยเราก็ช่วยนะครับเราช่วยเหลือฝรั่งด้วยแต่พ่อเลี้ยงคุณนะเขาอุตส่าห์เอาส่งเสียคุณนะครับเขาอุตส่าห์ซื้อรถให้คุณเขาอุตส่าห์ให้คุณเรียนจบมานะครับคุณก็อยู่กับแฟนใหม่มีแฟนแล้วอยู่กินด้วยกันนะครับแม่คุณก็เลี้ยงคุณมาตลอดดูแลอย่างดีแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าเรายังไม่ได้เปิดพินัยกรรมเลยนะครับแต่ว่าลูกสาวมาขนของจากบ้านไปแล้วถามว่าผิดไหมผิด นะครับผมผิดถามว่าผิดไหมผิดมากๆเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณดูคลิปนี้นะเอาข้าวของไปคืนเขาซะไม่งั้นทางทีมงานทนายของบริษัทคุณชัย ไทยปราตุงจะแจ้งความคุณนะครับข้อหาลักทรัพย์นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเขาตายเนี่ยเขาก็เขียนแม่คุณก็เขียนข้างในแล้วว่านะครับ พ่อเลี้ยงคุณมีสิทธิ์อยู่ที่นั่นต่อนะครับผมเนาะแล้วเงินธนาคารแล้วเขาเขียนชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเงินธนาคารของแม่นะก็เป็นของลูกนะครับก็เขียนทุกอย่างหมดแล้วอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับแต่บ้านหลังนั้นเขาจะอยู่ต่อนะครับแล้วก็มีเงินเกษียณตัวเองนะครับเนาะจุดนี้แต่เงินธนาคารแม่นะเขาให้คุณนะครับแล้วที่ดินของแม่อีกหลายหลายไร่นะก็ให้คุณด้วยนะครับแล้วรถของแม่เป็นชื่อของแม่ก็ให้คุณด้วยแต่ไม่ใช่ว่าคุณมาเอาตู้เย็นเอานู่นเอานี่ต่างๆแล้วก็ไล่ฝรั่งออกจากบ้านไปแล้วก็บอกอะไรนะไปบอกญาติพี่น้องมาเป็น10 กว่าคนน่ะฝรั่งก็กลัวนะครับเขาก็กลัวอะไรเนี่ยฉัน70 กว่าเธอจะไล่ฉันออกจากบ้านฉันได้ไงฉันจะไปอยู่กับใครฉันจะทำยังไงเขาก็เลยโทรมาหาผมเมื่อกี้นี่เองก็บอกคุณชัยเนี่ยเป็นปัญหามากผมก็เลยส่งทีมงานทนายความก็ไกล่เกลี่ยก็โทรไปหาลูกสาวเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นี้ก็อยาก แจ้งให้ทราบว่า FC ทุกท่านครับเนาะฝรั่งดีก็มีฝรั่งเลวก็มีทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่เราพูดไปต้องควรระวังในจุดนี้นะครับไม่ใช่ว่า เมื่อ ยังไงแม่ของคุณเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเนาะแล้วก็คุณมาเอาข้าวของไปเอานู่นเอานี่เอานี่ต่างๆไปอันนี้ของคนที่จะระวังนิดนึงนะครับผมเนาะผมแล้วก็สำคัญที่สุดพ่อเลี้ยงคุณส่งให้คุณเรียนจบปริญญาตรีนะซื้อรถให้ด้วยช่วยคุณมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบุญคุณของเขาก็ยังมีนะครับคนไทยเขาสอนประเทศไทยเขาสอนว่าบุญคุณอย่าลืมบุญคุณกันเนาะแล้วก็ยิ่งเป็นพ่อเลี้ยงเขาส่งเสียคุณตั้งกับคุณเป็นตัวเล็กๆเลยแล้วแม่คุณไปอยู่ต่างประเทศกับเขาเขาก็ส่งเสียให้คุณเรียนต่อทุกอย่างแต่เหมือนที่ผมพูดเงินไม่เข้าใครออกใครแล้วมีคนยุด้วยคือคนญาติพี่น้องยุอาจจะเป็นแฟนยุก็ได้ว่าเฮ้ยของฉันนะของฉันไปเอามาเลยนะของแม่ฉันไปเอามาเลยแต่เขามีพินัยกรรมกับผมนะครับผมยังไม่เปิดพินัยกรรมเลยเนี่ย นะครับผมกล่าวว่าเดี๋ยวให้ทำงานศพเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับอันนี้อีกเคสหนึ่งนะ นี่อยู่ที่โคราชนะครับผมนะครับ ก็ไปมาไปมาอ่ะกลับกลายว่าลูกสาวไปเอาข้าวของฉะนั้นเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ผิดกฎหมายนะ เราขอเตือนไว้ก่อนถ้ามีพินัยกรรมอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าพ่อเลี้ยงก็เลี้ยงคุณมาส่งเสียคุณมาตั้งแต่ม.ต้นๆหรืออะไรเนี่ยจนคุณจบปริญญาตรีนะมันก็คิดว่าเขาก็โอเคนะในจุดนี้แล้วเขาก็รักเหมือนลูกด้วยนะครับเขาก็บอกเขารักเขาเหมือนลูกแต่ทำไมลูกคนนี้ลูกติดแม่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เขาส่งเสียมาตลอดเวลากลับกลายว่าตอนนี้แม่เขาเสียชีวิตไปแล้วมาเอาข้าวของในบ้านเขาเลยแล้วเขาจะอยู่ไงเขาไม่มีใครดูแลแล้วตอนนี้70กว่าแล้วผมคิดว่าให้คนคิดดีๆก็ไปดูแลเขาดีกว่าแล้วก็เขาอาจจะให้ทรัพย์สมบัติคุณก็ได้นะครับเราคนไทยด้วยกันเนาะนะครับก็ดูบุญคุณกันนิดนึงว่าเขาเลี้ยงคุณมาส่งเสียแล้วถ้าแม่คุณไม่มีเขาแล้ววันนี้แม่คุณจะมีเงินให้คุณไหมวันนี้แม่คุณจะมีทรัพย์สินเงินทองเลี้ยงญาติพี่น้องคุณไหมก็ไม่มีนะครับถ้าไม่ได้สามีคนนี้นะครับผมพ่อเลี้ยงคุณก็เป็นคนดีถ้าเป็นคนดีผมจะไม่ว่าอะไรนะผมจะชมเชยนะครับแต่ถ้าเขาไม่บอกนิสัยไม่ดีอะไรต่างๆผมก็ด่าอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเงินไม่เข้าใครออกใครอย่าหูเบาไปฟังชาวบ้านชาวบ้านไม่ช่วยคุณไม่ฟังญาติพี่น้องไปช่วยคุณไม่ได้เพราะเงินไม่เข้าใครออกใครนะครับเพราะฉะนั้นเรามีพินัยกรรมอันนี้ผมฝากเตือนว่าเอาข้าวของมาคืนซะแล้วขอโทษเขาซะนะครับไม่งั้นเราแจ้งความลักทรัพย์นะครับผมเนาะอันนี้ก็ฝากเตือนหลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศทำสัญญาสามีภรรยาซะทำพินัยกรรมซะนะครับผมจะไม่มีเรื่องปัญหาต่อมาเนี่ยเช่นถ้าไม่มีพินัยกรรมออกมาจากทางจากบริษัทคุณชัยไทยประราชตุงมาเนี่ย ปัญหาคือว่าเอาละเล่นนู้นไม่มีพินัยกรรมไม่มีนู่นมีนี่จบเลยจะทำไงดีตอนนี้ FC อันนี้เราขอฝากแล้วกันว่า FC หลายๆท่านที่ดู คุณชัยไทยประราชตุงอยู่แล้วก็ดูช่องทางเราอยู่ช่องทางนี้ช่องทางต่างๆนะครับเป็นความรู้และผมแนะนำว่าใครบางคนที่ยังไม่แต่งงานกับแฟนของคุณนะครับที่ คนต่างชาตินะครับแล้วก็ มาอยู่ที่ต่างประเทศไทยอยู่10 ปีแล้วไม่แต่งงานแนะนำว่าถ้าเขาไม่สบายปุ๊บให้ทำสัญญา ทำพินัยกรรมออกมาอย่างน้อยคุณจะได้เงินที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ว่าไปถ้าเขามีทรัพย์สินเงินทองถ้ามีพินัยกรรม สมมติว่าคุณเป็นแฟนเฉยมันอยู่กินด้วยกันตั้งนานแล้วแต่ถ้าไม่มีพินัยกรรมคุณไม่ได้อะไรเลย เข้าใจไหมคุณจะไม่ได้อะไรเลย นะครับผมเพราะว่าคุณไม่มีพินัยกรรม เงินแม่ไม้ก็ไม่ได้ยังไงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่ได้แต่งงาน นะครับผม เนาะแล้วก็เกี่ยวกับเงินทรัพย์สินเงินทองนะครับผมฝากเตือนนะถ้าคุณเป็นแฟนนะครับจะอยู่หัวหินเอ่ยภูเก็ตเอ่ยกรุงเทพเอ่ยเชียงใหม่เอ่ยทั่วประเทศเอ่ยแนะนำว่าถ้าคุณเป็นแฟนไม่ได้แต่งงานด้วยกันให้ทำพินัยกรรมด่วนที่สุด โอเคไหมอันนี้คือการป้องกันสิทธิของคุณที่ดูแลแฟนคุณมาตลอดเวลาไม่งั้นทางลูกหลานเขาสามารถฟ้องคุณได้ต้องขึ้นศาลกันอีกเพราะฉะนั้นการวิธีการแก้ปัญหาดีที่สุดคือการเขียนพินัยกรรม นะครับอันนี้ก็ฝากเตือน FC หลายๆคนที่อยู่ ประเทศไทยหรือต่างประเทศ แล้วกำลังจะย้ายกลับถิ่นฐานมาอยู่เมืองไทยแบบถาวรนะครับ เรายินดีใช้บริการนะครับ ใช้บริการกับทางของเราได้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณชัยติดตามมาสามีเข้าขนข้าวของออกจากบ้านครับไปอยู่หญิงอื่นๆ เอาผิดได้ไหมและทำยังไงอ่ะคำถามนี้ดีมากครับ ถ้าเข้าขนข้าวของไปอยู่อื่น ๆ แล้วคุณไม่มีรายได้นะครับ แล้วเขาก็มีคนอื่น ถ้าคุณมีสัญญาคุณมีหลักฐานนะครับ ถ้าคุณมีหลักฐานที่ยืนยันว่าเขามีคนอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะอะไรนะครับ ผมสามารถที่จะฟ้องนะเรียกเงินคืนจากเมียน้อยได้หมดเลย โอเคไหมถ้าคุณมีหลักฐานคุณอยู่ที่ไหนของประเทศเรามีทีมงานทนายความจัดการให้ได้นะครับ ผมเนาะเรียกทรัพย์คืนนะครับ แล้วก็ถ้าคุณไม่มีรายได้ก็ให้สามีคุณเรียกค่าเลี้ยงดูของคุณด้วย ของรายได้ของสามีต้องเลี้ยงดูคุณ คุณต้องมีกินอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสามารถที่จะขออุทธรณ์ทางศาลแล้วก็ฟ้องเมียน้อยได้ อันนี้สามารถทำเราได้นะครับ ผมเนาะอันนี้คือถามคำถามนะ แล้วก็ ถ้าบอกว่าสามีต้องการหย่าร้างกับคุณก็ต้องดูว่าเขาต้องเสียค่าเลี้ยงดูคุณ แล้วก็แบ่งทรัพย์สินเงินทองด้วยกัน อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีคำถามอีกไหมครับผม ดีนะคะที่มีเคสที่เข้ามาทำพินัยกรรมกับคุณชัย ใช่เขาดีก่อนที่เขามาทำพินัยกรรมกับผม ถ้าเขาไม่ทำพินัยกรรมกับผมอะแย่เลยก็คือหมายความว่าญาติพี่น้องคนไทยเนี่ยบางคนก็เห็นแก่เงินนะบางคนก็เห็นแก่เงินไม่ใช่ฝรั่งเดียวบางคนคนไทยก็เห็นแก่เงิน ก็ไปเอาแล้วเอาไปเอาตู้เย็นไปเอาทีวี ไปเอารถเอยไปเอาข้าวของมีค่าที่บ้านเขาแล้วเขาจะอยู่กันอยู่ไงอะนะครับคุณก็นะเห็นอกเห็นใจนิดนึงแล้วก็ ยังไม่เปิดพินัยกรรมเลย ไปขนข้าวของจากเขาแล้วกลัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมให้เวลาพรุ่งนี้นะครับ ผมพรุ่งนี้นะครับ ผมว่าคุณต้องคืนของให้หมด ถ้าคุณไม่คืนของทางเราจะแจ้งความลักทรัพย์นะครับเนาะก็เป็นคดีไปนะครับ ผมเพราะฉะนั้น เราไม่ใช่ว่าจะไม่ฆาตกรรม แต่ว่าพินัยกรรมเรายังไม่เปิดให้ดูนะครับ เรากะว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ แล้วก็ให้งานศพจบไปก่อนนะครับ ผมแต่ทางงานทีนี้ลูกสาวคนจะโดนคนอื่นเป่าหู ไปเอาเลย ไปเอารถเลย2 คันไปเอามอเตอร์ไซค์ทั้ง2-3 คันเอาเลย แล้วก็ไปเอาทีวีตู้เย็นที่อย่างมีคุณค่าเอามาหมดเลย คุณ <laughs> พินัยกรรมมีครับอยู่ที่เรานะครับ ผมเนาะเพราะฉะนั้นพินัยกรรมเรายังไม่เปิดเลยนะครับพอเขา ลูกค้าผมอยู่โคราชเป็นฝรั่งเนี่ยเมียเขาตอนที่เขาเสียนะก็คุยกันดีๆก็โทรติดต่อหาผม แต่เมียหัวใจวายนะครับ ก็นะขอแสดงความเสียใจด้วยก็ทำงานศพเรารู้แล้วนะทุกอย่างนะครับ เรารู้แล้วแล้วก็ ที่เมียเขา ฝากผมว่าคุณชัย ขอให้คุณชัยดูแลสามีคุณพี่ต่อได้ไหมในเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่อ permit ที่ประเทศไทย เรายินดีที่ดูแลเขาแล้วเราทำหน้าที่ของเราต่อนะครับ ถึงคุณจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ขอให้คุณไปสู่สุคตินะครับ ผมทางทีมงานบริษัทคุณชัยไทยปราตุงขอ ในการทำงานนี้ให้รู้เรื่องแล้วก็ยินดีอย่างมากที่จะทำให้คุณแล้วก็ใครมาทำร้ายสามีคุณก็ช่วยเหลือด้วยนะครับเช่นตอนนี้ลูกสาวคุณไปฟังคนอื่นแล้วก็เอาขนข้าวของออกแล้วเราก็ขอคืนนะครับแต่เราจะไม่ทำร้ายร่างกายเราจะไม่อะไรมากมายแต่ถ้าไม่คืนก็ต้องฟ้องเขานะครับเราจะใช้ในการกฎหมายในการเดินเรื่องให้เพราะฉะนั้นลูกสาวของคุณนะครับตอนนี้เชื่อฟังคนอื่นเนาะอันนี้ผมพูด ในฐานะที่ผมเป็น คนดูแลสามีคุณนะครับแล้วก็ ในฐานะที่เราคุยกันจนคุณเสียชีวิตนะครับผมขอทำหน้าที่ผมให้จบได้ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับในจุดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือตอนนี้คนไทยหลายๆคนต้องตื่นแล้วนะครับต้องทำพินัยกรรมเนาะเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะสวัสดีครับคุณชายบางคนไปเอาของเขาหมดเลยจริงๆค่ะนะจนไม่มีอะไรอยู่อาศัยไม่บ้านไม่เงินไม่มีรถนะครับมีอะไรก็เหลือแต่ไม่เหลืออะไรกันเลยครับก็ทางนี้ก็เหมือนกันครับเดี๋ยวเราก็ เมื่อกี้ผมให้ทีมงานทนายความโทรไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะรายงานมาหาผมนะครับถ้าเขาไม่คืนนะครับ ในพรุ่งนี้นะครับก็มีการแจ้งความนะครับผมเนาะเราดูแลด้วยนะเพราะว่า ภรรยาได้ฝากกับทางเราไว้ว่าดูแลด้วยนะเขาไม่อยู่แล้วเขาคงจะรู้ผมคิดว่าตอนนี้เขาคงจะรู้ลูกสาวเขาคงจะ ก็จะเอาเหมือนกันนะแล้วก็ญาติพี่น้องคงจะเอาละเขาถึงซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งมานะครับแล้วก็อยู่กับสามีเขามีความสุข เดี๋ยวไงผมก็จะดูแลหน้าที่ผมต่อไปนะครับทำหน้าที่ของเราต่อไปนะครับคุณจะไม่อยู่ที่นี่แล้วนะครับผมคุณเสียชีวิตแล้วนะครับผมแต่ผมทางบริษัทคุณชัยไทยปราตุงก็จะดูแลสามีคุณต่อไปจะต่อ permit ให้นะครับในการดูแลต่างๆแล้วก็เราได้คุยกับเขาแล้วก็จะมีแม่บ้านให้1คนนะครับที่นั่นนะครับหรือไม่งั้นบ้านหลังนั้นนะครับผมก็ต้องขายออกไปเนาะก็อาจจะซื้อมาอยู่ใกล้ๆบ้านผมก็ได้นะครับผมอาจจะสร้างอาจจะเป็นบ้านเช่าก็ได้เดี๋ยวเราดูแลให้ก็ มีคนดูแลเกี่ยวทางด้านอาหารให้มีคนดูแลเกี่ยวทางด้าน ทำความสะอาดให้เดี๋ยวเราจะจัดการให้หมดเลยนะครับนี่คือหน้าที่ของเรานะครับผมเนาะประมาณนี้กันก็ฝากเตือน FC หลายๆคนที่ดูไลฟ์สด ทางเรานะครับผมเงินไม่เข้าใครเอาใครจริงๆจะเป็นลูกเป็นหลานอะไรต่างๆตอนนี้นะครับเราป้องกันนะครับและต้องทำพินัยกรรมนะครับผมถึงจะเป็นแฟนจะเป็นแฟนเป็นภรรยาผมแนะนำว่าให้ยิ่งเป็นแฟนอ่ะไม่จดทะเบียนสมรสยิ่งต้องทำพินัยกรรมเลย นะครับผมประมาณนี้ด้วยกันก็ขอบคุณอย่างสูงที่รับชมรับฟังแล้วก็ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์คนไทยที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศวันนี้เรามีความสุขเมื่อตายไปแล้วเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นว่าญาติพี่น้องจะมาแย่งทรัพย์สมบัติขนาดไหนเหมือนวันนี้ฝรั่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วนะครับอายุ70กว่าแล้วเขาก็กลัวนั่งกลัวอย่างเดียวลูกหลานก็มาขนของหมดเลยที่บ้าน อันนี้ก็น่าโศกเศร้านะครับเพราะว่า คนนี้เขาก็ส่งเสียให้ลูกสาวเขาได้เรียนจบปริญญาตรีให้ซื้อรถให้ทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเขาก็เสียใจว่าทำไม ลูกสาวของภรรยาฉันฉันก็รักเหมือนกัน แต่ทำไมบทสุดท้ายถึงเป็นอย่างนี้ เพราะเงินนะครับ ผมก็บอกว่าเพราะเงินเงินไม่เข้าใครออกใคร จะเป็นฝรั่งเอ่ยจะเป็นคนไทยเอ่ยไม่เข้าใครออกใครจริง ๆนะครับ ผมประมาณนี้กันวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ทางเราบริษัทคุณชัยไทยบราตุงก็จะทำงานต่อไปนะครับ แล้วก็ดูแลคุณต่อไปนะครับ วันนี้ขออนุญาตรายงานประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ FC ท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็สวัสดีครับ